ที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าจริงๆและสา ไม่ใช่เฉพาะที่หาดใหญ่อย่างเดียวแบบที่ท่านคุณจอมขวัญพูดนะครับ มากมายทั่วประเทศนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับที่สามารถ <coughs> ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ก็ด้วยความอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินงานสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย เหมือนกับที่ทางกองทัพเรือนำเสนอนะครับคือการใช้แผนเป็นเครื่องมือในการทำงาน นะครับ แผนในการทำงานตรงนี้นะครับ ถ้าตามกฎหมายแล้วนะครับพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพ.ศ. 2550 นะครับกำหนดไว้เลยนะครับจะต้องมีแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้ครม.อนุมัติแล้วนะครับเป็นแผน ระยะยาวนะครับ 2553 ถึง 57 ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวทางในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในภาพรวมของประเทศทั้งหมด ซึ่งแผนตัวนี้นะครับแต่ละจังหวัดนะครับจะต้องแปลงสู่แผนปฏิบัติของจังหวัดเอง นะครับเมื่อกี้ท่านประโมทถามถึงเจ้าภาพในการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมมองที่จังหวัดตอนนี้นะครับ ภาพรวมอยู่ในระดับประเทศอยู่แล้วมีแผนตรงนี้จังหวัดจะต้องมีการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดขึ้นมานะครับเพื่อให้สอดคล้องกับแผนชาติอย่าลืมนะครับในแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนั้นนะครับจะมีกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับซึ่งทำหน้าที่โดยผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะเป็นประธาน นะครับหลายๆภาคส่วนจะเข้ามามีส่วนร่วมแม้แต่ทหารก็มาเป็นรองประธาน นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นรองประธานกรรมการในการจัดทำแผนตรงนี้ นะครับและมีทุกภาคส่วนแม้แต่มหาลัยเอง นะครับซึ่งทางกฎหมายบอกไว้เลยถ้าจังหวัดไหนมีมหาลัยซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับทางผู้ว่าการจังหวัดต้องเชิญ นะครับผู้บริหารของมหาลัยมาร่วมเป็นกรรมการจัดทำแผนจังหวัดด้วย เพราะนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับและสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคณะทำงานตรงนี้นะครับที่ต้องดูในภาพรวมของจังหวัด ว่าจังหวัดเกิดปัจจุบันเนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องหนึ่งเรื่องใดอยู่ นะครับและจะแก้ปัญหาได้ไงนะครับข้อมูลที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ย นะครับทรัพยากรที่มีทั้งหมดสามารถระดมมานะครับมาวางแผน นะครับกำหนดแนวทางในการช่วยเหลือ นะครับซึ่งแผนตรงนี้จะบอกถึงที่มาของทั้งหมดแม้แต่ท้องถิ่นเองนะครับอย่าลืมเวลาสถานการณ์สาธารณภัยเกิดเนี่ยเจ้าภาพหลักก็คือท้องถิ่นก่อน นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่มานั่งอยู่พอดีนะครับภาพเจ้าภาพหลักเลยนะครับในพื้นที่หาดใหญ่ เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องมาก่อนแล้ว นะครับเกินจากศักยภาพเพื่อเมื่อไหร่ทางจังหวัดทางอำเภอต้องลงมาดู นะครับระดมทุกภาคส่วนเข้ามาช่วย แม้แต่องค์กรภาคเอกชนนะครับซึ่งผมเรียนเลยนะครับในแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนั้น ต้องมีตัวแทนขององค์กรท้องถิ่นมีตัวแทนภาคเอกชนเข้ามาร่วมในการจัดทำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนตัวนี้จะขับเคลื่อนไปได้หรือไม่อยู่ที่ความร่วมมือประสานกันนะครับระหว่างหน่วยงานทั้งหมด
แผนที่ท่านว่านี่ทำใหม่ทุกปีหรือยังไงคะ
แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคือปกติเนี่ยเขากำหนดว่าแผนชาติทำทุก5 ปี
ค่ะ
นะครับซึ่งแผนจังหวัดก็ทำให้สอดคล้องกับแผนชาติแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสามารถปรับปรุงได้ตลอดเวลาเพื่อให้สอดคล้องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาที่เกิดกับหาดใหญ่นะคะใช้แผนที่ทำเมื่อกี่ปีมาแล้วคะ
ครับ คือแผนป้องกันผมเรียนนิดนึงนะครับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรงแห่งชาติตรงนี้นะครับจังหวัดเพิ่ง <coughs> ครม.เพิ่งอนุมัติเมื่อปี 52 นะครับ52เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาทุกจังหวัดพยายามระดมนะครับจะทำแผนตัวนี้ขึ้นมาแต่ยังขับเคลื่อนไม่เต็มรูปแบบผมเรียนเลยนะครับแผนจังหวัดยังขับเคลื่อนไม่เต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นปัญหาก็ยังเกิดอยู่นะครับผมเรียนว่าตอนที่ ท่านสุเทพในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติมาประชุมที่กรมนะครับ ในฐานะประธาน นะครับจะทำแผนตรงนี้นะครับบอกว่าแผนเนี่ย ของเรามีอยู่แต่ทำไมใช้ยังไม่ได้เลย นะครับเพราะนั้นส่วนที่สำคัญที่บอกถ้ามีแผนชาติแล้วต้องมีตัวขับเคลื่อนระดับพื้นที่ นะครับ
แผนชาตินี่เสร็จหรือยังคะ
แผนชาติเสร็จแล้วครับอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แผนพื้นที่เนี่ยครับที่ขับเคลื่อนต่อ
เหลือแต่แผนของพื้นที่
นะครับเพื่อให้งานในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยบรรลุตามนโยบายหรือเป้าหมายที่กำหนดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแผนในชาติตรงนี้กำหนดไว้ตั้ง14ด้านนะครับทุกด้านหนึ่งแม้แต่ด้านสาธารณภัยด้านอุทกภัยก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ
ท่านคาดเนื่องจากท่านเป็นคนในนะคะดิฉันก็ถามแทนนะคะ แผนชาติ ของพื้นที่จะเสร็จปีไหนคะ
แผน
เราจะเสร็จทันท่วมปีนี้ป่ะคะ
คือแผนจังหวัดจะต้องเร่งให้เสร็จโดยด่วนที่สุดนะครับหลายจังหวัดเสร็จแล้วนะครับ หลายจังหวัดเนี่ยนะครับแม้สงขลาก็เสร็จแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าการเสร็จในตอนนั้นนะครับที่ทำเนี่ยลักษณะอาจจะไม่ครอบคลุม
ค่ะ
นะครับยังไม่ละเอียดพอเพราะนั้นในส่วนนี้ต่อไปแผนอาจจะต้องระดมจากหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าไปร่วมดำเนินการในส่วนนี้นะครับเพราะนั้นใน
มีใคร ไม่ให้ความร่วมมือไหมคะเดี๋ยวดิฉันทวงให้ค่ะ จะได้เร็วหน่อยค่ะ
ครับคือในรายละเอียดของจังหวัดเองนะครับผมเรียนนิดนึงนะครับจังหวัดเองเนี่ยประสบการณ์ในการทำงานบางครั้งเนี่ยนะครับงานสาธารณภัยทุกคนบางครั้งอาจจะมองข้ามไม่ค่อยให้ความสำคัญ นะครับมองไปที่งานอื่นเป็นหลักนะครับแต่เวลาเกิดสาธารณภัยขึ้นมาเนี่ยจึงจะมองเห็นตัวนี้ว่า ถ้าเรามีการบูรณาการกันเนี่ยมันจะสามารถทำงานหรือแก้ไขปัญหาได้ บรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมยกตัวอย่างแม้แต่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็เหมือนกันนะครับงบประมาณแต่ละปีเนี่ยมีแค่ 2,000 กว่าล้านแค่นั้นเอง และเป็นงบ ประจำเสีย 60% เข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่การดำเนินงานเวลาการขออนุมัติงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยครับเนี่ย ในส่วนของกรม มีข้อจำกัดเพราะนั้นเราต้องพยายามประสานกับหน่วยงานที่เครือข่ายทั้งหมดมาร่วมกันทำงาน
ค่ะ
นะครับทำยังไงให้เครือข่ายเนี่ยมาทำงานแทนเราได้ในงานสาธารณภัย นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในส่วนของพื้นที่เองนะท่านละ ท่านจะเห็นว่าจริงๆแล้วการตื่นตัวของภาคเอกชน หรือมหาลัยในการจัดครั้งนี้นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่านี่คือความตื่นตัว ไม่อยากจะให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ที่เกิดวิกฤตมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อบรรลุเป้าหมายหาดใหญ่จะได้ปลอดภัยต่อไปครับ
ค่ะ แหมผอ.ดิฉัน ไม่ได้คำตอบว่าใครมาช้าหรือยังไม่มาร่วมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกระซิบล่างเวทีนะคะแต่ถ้าได้คำตอบแล้วจะเดี๋ยวประกาศออกใหม่ค่ะ ต่อมาค่ะเหลือ2ท่านแล้วนะคะดิฉันเริ่มจากทางรองอธิการบดีก่อนเดี๋ยวไปสภาประชาชนเพราะว่าพอสภาประชาชนเสร็จแล้วจะไปที่ประชาชนนะคะเมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานได้บอกนะคะว่า เขาจะแจกกระดาษแบบนี้ให้ได้กันทุกคนไหมคะ ได้ไหมคะ มีใครไม่ได้ไหมคะ มีไหม ถ้าไม่มีบอกนะคะเขาจะแจกกระดาษแบบนี้แล้วก็เขียนคำถามมาโดยท่านสามารถที่จะระบุได้ว่าจะถามท่านไหนบนเวทีนะคะหรือถ้าไม่รู้จะถามท่านไหนก็เขียนแค่คำถามมาก็ได้แล้วก็ชูขึ้นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวทีมงานจะเดินไปที่ตัวท่านเองนะคะ จะซื้อล่างหรือบนก็เขียนไปนะคะ <laughs> มาที่ท่านรองอธิการค่ะท่านรองอธิการชูศักดิ์ค่ะอาจารย์ในส่วนของที่ผ่านมาบทบาทของการรวมตัวกันเพื่อสร้างแผนทั้งหมดเนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรียนตอนที่มาถึงหาดใหญ่ ในวันแรกๆที่มีน้ำท่วมเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ได้โปรนะคะ ก็ติดต่อมอ.เป็นที่แรก ไม่รู้จะติดต่อหน่วยงานไหนเพราะมันไปหมดทั้งเมืองนะคะไม่รู้จะติดต่อประสานงานในแง่ของการเป็นสถานศึกษาหลักของที่นี่เนี่ยนะคะมีการประสานงานกับหน่วยงานในนามมอ.เป็นเจ้าภาพก็ได้หรือว่าในนามที่มอ.ไปร่วมก็ได้เนี่ยก่อนน้ำท่วมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นไว้ก่อนแล้วไหมคะ
จริงๆในส่วนของการที่จะเตรียมการในเรื่องของป้องกันน้ำท่วมในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 43 มาเนี่ยผมเท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีกรรมการชุดหนึ่งที่เราจะมีการประชุมกันและเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยนี้ก็จะเป็นกรรมการอยู่ในกรรมการชุดนั้นด้วยนะครับก็ จะมีการเรียกประชุมทุกปีนะครับซึ่ง แต่ที่มีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือในปี 53 การเรียกประชุมล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้การวางแผนป้องกันน้ำท่วมนี่ก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ที่จะมีประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้การที่จะ เตือนภัยหรือการที่จะ ช่วยเหลืออย่างเป็นระบบก็ขาดตกบกพร่องไป
หมายถึงมอ.เรียกแล้วไม่ได้มากันหรือว่า
นะครับ
มอ.เป็นคนได้รับการเชิญไปด้วยคะ
เรื่องกรรมการชุดนั้นนี่มอ.เป็นแค่กรรมการเราไม่ได้เป็นประธานนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เพราะว่าในเรื่องของการที่จะ วางแผนเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมนี่ไม่ใช่เป็นหน้าที่หลักของมอ.เราเพียงแต่เป็น หน่วยเสริม เข้าไปให้กับส่วนราชการอื่นนะครับ
ค่ะ รอบที่ผ่านมาของปีที่แล้วนี่เรียกไป หลังน้ำท่วมได้กี่สัปดาห์คะเราเล่นค่ะเขาเรียกไปตอนไหนคะ
พอดีผมไม่ได้เป็นกรรมการชุดนั้นแต่ทราบว่า รู้สึกอาจารย์วรวิทย์จะเป็นคนให้ข้อมูลเพราะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อาจารย์วรวิทย์จะเป็น หนึ่งในกรรมการชุดนั้นนะครับ
ซึ่งที่ฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าคือมอเนี่ยเป็นศูนย์กลางตอนที่ผู้สื่อข่าวลงมาทุกสำนักเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับคือ
คือตอนนั้นใช้แผนของมอเองหรือว่ามีแผนประสานงานกับหน่วยงานอื่น
เป็นแผนของมอเองครับเราคือเนื่องจากว่า เวลาน้ำท่วมหาดใหญ่ทุกครั้งเนี่ยมอเราก็จะปลอดภัยเพราะว่าเราอยู่ในที่สูงนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่าเรามีบุคลากรและก็นักศึกษาที่อาศัยอยู่ใน มหาลัยอยู่เป็นจำนวนมากผมเข้าใจว่าอยู่สักประมาณ10,000 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นทรัพยากรบุคคลที่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้เมื่อชาวบ้านประสบ อุทกภัยนะครับอีกอันนึงเรามีโครงสร้างพื้นฐานเช่นเรื่องของ โรงทำน้ำประปาเครื่องปั่นไฟอะไรพวกนี้เรามีหมดที่จะ คอยสนับสนุนนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือเรามีสถานีวิทยุที่จะคอยเป็น ส่วนกลางที่จะคอยประสานงานเพราะฉะนั้นมอ.ก็เป็นทำเลที่จะช่วยเหลือ ชาวบ้าน ได้ดีที่สุดนะครับที่ผ่านมาทุกครั้งที่น้ำท่วมเรา ก็จะเข้าไปช่วยเหลือ เช่นเรื่องตั้งแต่เริ่มทำกับข้าวเข้าไปแจกจ่ายนะครับผลิตน้ำดื่มซึ่งเรื่องผลิตน้ำดื่มนี่ก็มาช่วงหลังเพราะว่าพอเราประสบว่า
ค่ะ อืม
ชาวบ้านขาดน้ำนี่ในช่วง ครั้งก่อนๆนู้นเราก็มีการ พัฒนาเครื่องผลิตน้ำดื่มขึ้นมานะครับพอเกิดเหตุการณ์เราก็ผลิตน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นส่วนที่จะทำให้เราเรียนรู้ นะครับเราก็ประมวล สิ่งที่เราประสบการณ์มาทั้งหมดแล้วก็จัดระบบคราวครั้งปี 53 นี่ผมคิดว่าเราจัดระบบได้ค่อนข้างจะดีมากคุณจอมขวัญก็จะเห็นภาพนะครับว่าระบบของเราค่อนข้าง จะดีกว่าครั้งก่อนๆมากแล้วก็เรามีระบบที่จะคอยดูว่าไอ้ตรงไหนเราเข้าไปช่วยเหลือแล้วและเรามีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือนะครับทางเทศบาลหาดใหญ่นะครับหลายที่เราก็มาช่วยกันประสานงานครับ
อืม ใช่ค่ะน้องๆที่มอซิกแพคขึ้นเลยทีเดียวนะคะหุงข้าวแพ็คข้าวกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของมอเองเนี่ยแผนที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเป็นแผนที่ช่วยหลังเหตุการณ์ถูกไหมอาจารย์ไม่ใช่แผนที่จะสามารถป้องกันได้ก่อนเหตุการณ์เกิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นแผนที่ค่อนข้างเร่งด่วนไหมคะเพราะว่าวันที่ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่มากันก็จะเห็นว่า ยังต้องมีการวางแผนแล้วก็ปรับแผนเปลี่ยนแผนกันตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นแผน
แล้วก็ โดยเฉพาะลักษณะของการเข้าไปหาคนในพื้นที่ซึ่งยังเดือดร้อนอยู่เนี่ย อันนี้ไม่ได้เจาะจงว่าหน่วยงานไหนผิดพลาดนะคะแต่หมายถึงว่าคือมอเองก็ยังต้องหาเลยว่าจุดไหนที่ยังเข้าไม่ถึงเพราะว่าตรง
ครับครับ
สถานที่ดำเนินการของมอเองก็จะต้อง มีการเช็คจุดที่แจ้งเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
มีรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งโทรศัพท์แบบ fixed line แล้วก็แบบมือถือด้วยเนี่ย
ครับ
คือนั้นเป็นแผนที่เกิดขึ้นแล้วเหตุเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้น ครับใช่ครับ
เอ๊ะอาจารย์ในแง่ของมอเนี่ยถ้าสมมติมีการวางแผนระดับจังหวัดแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยนะคะ สถานศึกษาจะเข้าไปมีบทบาทแบบไหนก่อนเกิดเหตุน้ำท่วมคะ
ครับจริงๆหลังจากที่น้ำท่วมคราวนี้ในปี 53 นี่ครับเราก็ได้ระดมความคิดเห็น ของ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ระดมว่ามอ.เราจะเข้าไปช่วยสนับสนุนอะไรได้บ้างโดยเฉพาะเรื่องของงานวิจัยนะครับเราก็จะมีประเด็นวิจัยซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าเอกสารอันนี้เราก็ได้แจกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็อยากจะได้ข้อมูลจากผู้เข้าร่วมประชุมว่าจะมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรในประเด็นนี้นะครับ ส่วน ประเด็นที่ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะ วางแผนการป้องกันเนี่ยก็ผมคิดว่ามันก็มีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับระยะสั้นก็เช่นเรื่องของการที่ จะเข้าไป วางแผนระบบ การว่าเมื่อมีพายุเข้ามาเราจะจัดการยังไงกับการเตือนภัยอะไรพวกนี้นะครับส่วนระยะยาวก็คือเรื่องของการที่จะศึกษาวิจัยอย่างในเรื่องประเด็นที่เรายังไม่ชัดเจนว่า จะแก้ปัญหายังไงแต่เราอยากจะใช้ทฤษฎีเข้าไปช่วยวิเคราะห์ดูก่อนอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของระยะยาวที่จะเข้าไปช่วยแก้ไขได้
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวกลับมาที่มอ.ใหม่นะคะมาที่อีกหนึ่งท่านนะคะในนามของสภาประชาชนสงขลาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมค่ะอาจารย์วรวิทย์สภานี้สภาชื่อนี้เนี่ยเกิดอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งเกิดหลังเหตุการณ์53คะ
ครับ
ครับ สภาประชาชนสงขลาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็น สภาที่ประชาชนตั้งขึ้นเองนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมปี 2543 แล้วเราเริ่มทำงานกันละคือเราทราบกันว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมปี
อ๋อค่ะ
31 เนี่ยมันก็จะมีการประชุมเรียกคุยกันเชิงวิชาการอะไรต่างๆแล้วต่างคนต่างก็สะบัดตูดกลับบ้านนะครับ ไม่ทำอะไร
แหม
นะจนกระทั่ง
อาจารย์พูดจะเห็นจังหวะสะบัดเลยค่ะ
<laughs> ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้กันบ่อยฮะแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องต่อเนื่องนะไม่งั้นมาคุยกันเสียเวลา
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะหาองค์กรฮะประชาชนเนี่ยรวมกันเป็นองค์กรขึ้นมา เพื่อคุยกันก่อนว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเราจะทำอะไรกัน
ผู้ที่มาร่วมกันเป็นในนามประชาชนใช่ไหมคะไม่
ประชาชนแท้ๆเลยฮะ
มีตัวแทนหน่วยงานองค์กรอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะมาในนามประชาชนซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จาก วิทยาลัยวันศุกร์ฮะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นที่ประชุม วันศุกร์ ทุกค่ำวันศุกร์เราจะมาประชุมกันทีนี้หลังจากน้ำท่วมครั้งนั้นเราก็ใช้เวทีนี้ฮะมาคุยกันในเรื่องของเฉพาะเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็เลยกลายเป็นตั้งเป็นสภาประชาชนเพื่อสงขลาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม
อาจารย์คะถ้าขอให้วิเคราะห์ของปีที่แล้วค่ะ53สภาประชาชนสรุปบทเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงคะ
ครับ ครับคือผมเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ปี 44 มาดีกว่านะฮะ สั้นๆสรุปเลยว่าเราทำงานมาทุกปีเรามีผมเตรียมสไลด์มานะฮะ30
ค่ะ
สไลด์ ทุกท่านคงได้อยู่ในมือแล้วนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้พูดตามสไลด์ละ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ปี 44 เป็นต้นมาเราก็พอดีท่านสมพรนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นผู้ว่าปีแรกเลย ผมมีโอกาสเข้าไปคุยในนามของมหาวิทยาลัยด้วยในนามของสภาประชาชนด้วยก็บอกท่านบอกว่าเนี่ย สงขลาเนี่ยจริงๆมาทำ มาเป็นผู้ว่าสงขลาเนี่ย ถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ยอย่าให้น้ำท่วมสงขลาหรือว่าถ้าน้ำจะท่วมก็ให้เสียหายน้อยที่สุดเท่านั้นเองท่านเชิญผมไปที่ประชุมจังหวัดเลยเพราะว่าทุกปีจะมีเรื่อง การประชุมที่จังหวัดว่าจะเตรียมการเพื่อต่อสู้กับไอ้เรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆดินถล่มอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ให้ผมไปนำเสนอว่าเราควรจะทำอย่างไรสุดท้ายเราก็จากที่ประชุมของสภาประชาชนเนี่ยได้สรุปกันว่าเราควรจะผลักดันให้เกิดเขาเรียกว่า กรรมการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำฮะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดเตือนภัยนะฮะทำให้เราสามารถที่จะเตือนภัย ได้ก่อนที่น้ำจะมาซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะ ทุกครั้งที่น้ำท่วมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วน้ำท่วมแง่เลยแต่ว่า คนที่จะถูกน้ำท่วมไม่รู้ เราได้ทำดำเนินการมาถึงปี 48 เป็นปีสุดท้ายของท่านสมพรแล้วหลังจากนั้นท่านไปเป็นรองอธิบดีเป็นรองปลัดกระทรวงนะฮะ ก็ได้มี ฝนตกหนักเหมือนกันปี 48 น้ำก็จะท่วมเราสรุปกันนะฮะพอดีมีนักวิชาการจากกรมชลประทานดร.พิเชษฐ์มาจากกรุงเทพพอดีมาช่วยกันประเมินสถานการณ์น้ำเราบอกน้ำท่วมแน่นอนเลยก็ได้ออกทีวีแล้วก็ไปประกาศว่าจะมีน้ำท่วม ในปี 2548 แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ เนื่องจากว่ามันน้ำ ไม่แรงแบบปีนี้นะครับก็ทำให้เรื่องของความแล้วหลังจากปี 48 มันมีการขุดคลอง อู่ตะเภาเนี่ยนะฮะความจริงขุดคลองอู่ตะเภาขุดตั้งแต่ 44 แต่ 48 ยังไม่ทะลุเลยฮะ ไปทะลุเอา 48 ปีตอนน้ำจะท่วมนั่นแหละ แล้วปี 49 ถึงจะทะลุลงทะเลนะฮะประชาชนชาวหาดใหญ่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า มีคลองจริงคลองที่ผ่านตรงหาดใหญ่เนี่ยแต่จริงไม่มีปลายคลองมันยังไม่ทะลุ นะ
อืม
เรารู้ว่าปี 49 นะคลองถึงจะทะลุ คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอปี 48 น้ำไม่ท่วมรุนแรงปั๊บผมว่าความเชื่อว่าคลองอู่ตะเภาเนี่ยจะช่วยเขาได้เนี่ยทำให้ประชาชนหรือคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นโดยจังหวัดเนี่ยอย่างเช่นปี 53 เนี่ย ยังไม่ตั้งเลยนะฮะกรรมการชุดนี้ ผมตามมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาว่าจะตั้งหรือยังทำไมไม่ตั้งสักทีก็ไม่ได้มีการตั้งฮะจนกระทั่งน้ำท่วม นะเสียดายเพราะว่าเราตั้งใจมาเราทำงานมาตั้งแต่ปี 44 มาถึง 52 ปี 53 ยังไม่ทันทำน้ำท่วมซะก่อน
อืม
เนี่ยมันน่าเสียดายตรงนี้
โถเอ้ยรอหน่อยก็ไม่ได้
ฮะ ครับก็โชคร้ายฮะพอดีผมเองผมก็ป่วยตอนต้นปีก็เลยมีปัญหานิดหนึ่งการประสานตรงนี้ก็น้อยไป
ค่ะ
ก็เลยก็ต้องเสียใจแทนคนหาดใหญ่ฮะจริงๆปีนี้เราน่าจะเตือนได้ แล้วผมก็ติดประชุมในวันที่1นะฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยฮะ พอเปิดมาตอนเย็นเนี่ยฮะในภาพนี้ผมกลับไปที่ทำงานผมไปเปิดดูในเว็บที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงว่าเราที่ของศูนย์อุตุนะฮะ เว็บอันนั้นก็ทำโดยได้รับความร่วมมือจากสภาประชาชนเนี่ยแหละครับที่ทำมาใช้จนถึงปัจจุบันผมเข้าไปดูเว็บนี้นะฮะ
ค่ะ
เชื่อไหมฮะว่ามันเป็นสีม่วงทั้งกระดานเลย สีม่วงนี่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีฝนทั้ง24 ชั่วโมงเนี่ย250 มิล ในลุ่มน้ำอู่ตะเภาทั้งลุ่มเลย ผมเห็นแล้วผมช็อกอะฮะเพราะว่าตอนนั้นมันเย็นแล้ว 5-6 โมงเย็นแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะช่วยไม่ทันแล้วฮะเพราะตอนนั้นทุกอย่างมันก็ราชการก็ปิดแล้วอะไรก็แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วกลางคืนน้ำก็มาแล้วรุนแรงมาก
เอ๊ะปกติเชิญท่านค่ะ
เพราะ จริงๆแล้วข้อมูลอันนี้นะฮะถ้าประชาชนมีความรู้นิดหนึ่งนะฮะเปิดเข้าไปตรงที่ผมเปิดเนี่ยรู้เลยน้ำท่วมแง่แก่เลย
เข้ายากไหมอาจารย์
ไม่ยากเลยฮะอันนี้คนที่เคยใช้จะรู้ดีว่าเข้าง่ายมากสงขลาฮะสงขลา
ไม่ยาก
met met นะครับ .org ฮะสังเกตนะฮะว่าท้ายลงด้วย org ไม่ใช่ com หรือไม่ใช่ go นะฮะ th ซึ่งเป็น ของเราเป็นภาคประชาชน
ค่ะ
ก็เลยตั้งเป็น org ฮะตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะเข้าทางศูนย์อุตุนะฮะเข้าทางอุตุไอกรมอุตุอะไรก็เข้าได้ฮะ
ค่ะ
เข้าไปเปิดปั๊บโอ้โหตกใจเลยฮะ
ไม่ยากไม่ยาก
มันช้าไปแล้วครับเข้าง่ายมากครับ
ค่ะเข้าไปเล่น Facebook ยังยากกว่าเลยเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
มีเสียงด้วยอ่ะแสดงว่าเข้า
ครับ
Facebook กันบ่อยใช่ไหมคะ
แต่
อาจารย์นิดเดียวค่ะจากการสรุปบทเรียนของภาคประชาชนเองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อปีที่แล้วแผนงานไปพลาดตรงไหนคะไม่ได้โทษว่าหน่วยงานใดนะคะแต่หมายถึงว่าแผนการเตรียมรับมือน่ะไปพลาดตรงไหนคะอาจารย์
ครับ อันแรกก็คือเนื่องจากว่ามันนานมาจากปี 43 น้ำไม่ท่วมมาหลายปี มันก็พลาดตรงที่ว่า
เหมือนเราก็ย่ามใจด้วยไหมคะ
ครับผมเองเนี่ยไม่ใช่ฮะผมไม่ได้ย่ามใจเลยนะ
ไม่หมายถึงว่าคือโดยทั่วไปเราก็ไม่คิดมันจะใหญ่อีกใช่ไหม
ครับคนส่วนใหญ่จะย่ามใจคิดว่ารอหนึ่งจะช่วยเขาได้แล้วน้ำจะไม่ท่วมแล้ว
อืม
คนหาดใหญ่คิดอย่างนั้นจริงๆฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะว่าคนหาดใหญ่นี้ ประมาทมาก ประมาทมากเลยว่าน้ำจะไม่ท่วมหาดใหญ่เพราะมีคลองรอหนึ่งพูดกันอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นหลักเลยทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงมาก
ค่ะ หนึ่งคือก็เกินกว่าที่คาดเอาไว้ว่ามันจะเกิดขึ้น
ฮะ
สองคือเมื่อสักครู่นี้เท่าที่ฟังอาจารย์รวิทย์คือเหมือนกับว่าการกระจายข่าวด้วยป่ะคะ
อันนี้ยังไม่ได้กระจายเลย ไม่มีการกระจายข่าวเลย
ใช่ไหมคะคือการกระจายข่าวก็มีปัญหาเหมือนกัน
ถึงตอนเย็นแล้วฮะตอนเย็นถึงวันที่1แล้ว เพิ่งจะกระจายข่าวกันแต่กระจายแบบไม่มีประสิทธิภาพครับอันนี้ผมนำเสนอตรงนี้เลยได้ไหมฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้ว่าเรานะฮะเราอยากได้ข้อมูลเรารู้สมมุติถ้าเรารู้เนี่ยผมรู้วันนี้อีก15ชั่วโมงข้างหน้าน้ำจะท่วมหาดใหญ่เนี่ย ผมไม่มีปัญญาที่จะบอกคนหาดใหญ่ได้เนี่ยเป็นความจริง
วิธีการที่สภาประชาชนเสนอต้องผ่านด้านไหนถึงจะครอบคลุมได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดคะ
ครับง่ายๆก็คือข้อมูลระดับท้องถิ่น เตือนภัยระดับชาติครับเข้าศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเลย แล้วออกทางนั้นนะฮะมันน่าจะช่วยได้
ก็คือ โทรทัศน์ทุกช่องที่ออกอากาศทั่วประเทศป่ะคะ
ครับ
เช่น
รวมการเฉพาะกิจเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้มันผมว่าคือหาดใหญ่ไม่เหมือนที่อื่นนะคนอื่นจะมาช่วยหาดใหญ่พอมาถึงน้ำแห้งแล้ว
อาจจะตัวอ๋อค่ะค่ะ อืมอืม
ถูกไหมฮะ แต่คนหาดใหญ่ ชิบหายแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันไปแล้วฮะมันไปแล้ว มันมาเร็วมากไปเร็วมากฮะแต่ว่าแค่วินาทีเดียวที่ท่วมหาดใหญ่มันก็เสียหายแล้วฮะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินอะแล้วก็เป็นสินค้าครับผมเชิญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหนึ่งเรื่องของแผนสองเรื่องการเตือนภัยการกระจายข่าวอยู่ในหมวดเดียวกันใช่ไหมคะมีอย่างอื่นอีกไหมคะนอกเหนือจาก
ครับ ครับ ขออีกนิดนึงนะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของอนาคตเป็นแผนระยะยาวก็คือเรื่องของการให้การศึกษาว่าหาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่น้ำท่วม
เชิญค่ะ ค่ะ
เราจะอยู่กับมันอย่างไร
อืมค่ะ
สอนเด็กนะฮะผมไม่สอนผู้ใหญ่ฮะเพราะสอนผู้ใหญ่ในสอนเดี๋ยวก็ลืม สอนเด็กๆเลยฮะให้เหมือนท่องจำตอนไอ้สุดบัญญัติยางเลยครับ เราจำบัญญัติยางได้ใช่ไหมฮะจนถึงวันนี้ยังจำได้เลยใช้ได้
ค่ะ
เพราะเราเอาข้อมูลดีๆมหาลัยนะฮะผมว่ามหาลัยท่านรองชูศักดิ์เนี่ย ช่วยจัดการทำหนังสือสักเล่มท้องถิ่นศึกษาครับลุ่มน้ำอู่ตะเภาทั้งลุ่มเลยไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่ลุ่มน้ำทั้งลุ่มเนี่ยจะต้องรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำเอาตัวอย่างไรอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะคนหาดใหญ่จะต้องอยู่บ้าน2ชั้นขึ้นไป
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำแล้วก็ไม่ต้องอพยพไปไหน นะเพื่อนผมคนหนึ่งนะอยู่ในเมือง นะพอน้ำท่วมหาดใหญ่คราวนี้ เขานอนสบาย3วันกินมาม่าแทนที่มีปัญหาก็คือเบียร์ไม่เย็น
อืม ปัญหาเฉพาะตัวมากเลยอะ
ครับ ผมชี้อันนี้เพื่อให้เห็นนะครับว่าเขาไม่จำเป็นต้องอพยพไปไหน
ค่ะ
บางทีเราไปเตรียมแผนอพยพมากเกินไปฮะ
อืม
ของหายแล้วใครจะช่วยดูแลฮะเรือเขาวิ่งไปชนไปปล้นในบ้านถูกไหมฮะเขาต้องอยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านชั้น2แค่นั้นเองของก็ยกขึ้นไปภายใน15ชั่วโมงยกหมดฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ขอให้เป็นสมบัติฮะยกหมดรับรอง นะฮะแล้วนั่นมันจะปลอดภัยผมว่าอยากจะให้เนี่ยช่วยหมายลายช่วยได้ดีที่สุดก็เรื่องนี้เรื่อง
ค่ะ
ให้ความรู้กับคนว่าเขาอยู่ในเขตน้ำท่วม
อืม
ส่วนคนอื่นๆอาจจะแก้ปัญหาให้ได้นะครับอย่างเช่นจะขุดคลองอะไรต่างๆหรือว่าจะสร้างเขื่อนสร้างอะไรผมไม่ว่าฮะยินดีครับทุกอย่างแต่ขอ2อย่างฮะอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า ค่ะ
ข้อมูลระดับท้องถิ่นเตือนภัยระดับชาติ
ค่ะ
อันที่สองคือ หาดใหญ่เป็นเมืองน้ำท่วมเราจะอยู่กับมันอย่างไรสอนเยาวชนครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยังเป็นเยาวชนกันอยู่ไหมคะ หน้าใสเชียวค่ะ <laughs> มีคำถามที่ฝากขึ้นมาแล้วบ้างบางส่วนนะคะ ฮะ อ๋อเป็นการอันนี้คือรวมมาแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่มีเลยปีนี้ยังไม่มี ครับยังไม่มีเลย
อ๋อเดี๋ยวมีอีกนะคะ
เพราะว่าผมถามในวิทยาเขตแล้วจริงๆทุกปีวิทยาเขตเราจะมีประชุมวิชาการ
เป็นคำถามที่ยาวมาก เดี๋ยวเอาไว้อ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสะกดก่อน
ปีนี้ก็ยังไม่มี
แต่ว่า ไม่นิดเดียวค่ะ ถามทีมงานไมโครโฟนที่เตรียมไว้สามารถใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหมคะ มีใครอยากจะใช้ไหมคะ แสดงความเห็นค่ะ ติชม วิพากษ์วิจารณ์ ด่าทอ ไม่มีนะคะ ไม่มีใครอยากเปิดเผยตัวนะคะ งั้นฝากผ่านขึ้นมาที่ มีไหมคะ ตรง เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอสักคำถามสั้นๆนะคะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านประธานแล้วก็ ท่านนายกครับนะแล้วก็ทุกท่าน ผมสุเทพ เตียผู้ประธานผู้สื่อข่าวชุมชนของจังหวัดสงขลา คือทุกอย่างนั้นผมมานั่งฟังท่าน นักวิชาการผมดีใจครับ ที่ท่านให้ความร่วมมือสำคัญกับ อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วผมเท่ากับประดับฟังแล้วนั่นน่ะ มันเป็นแค่วิชาการ เป็นแค่จุด ที่กำลังจะ เริ่มต่อไปนะไม่ได้ถอยหลังกลับไป นะครับผมได้ทำวิจารณ์ทั้งหมด6เวทีก่อนหลังจากน้ำท่วมเนี่ย รอบอำเภอรอบจังหวัดหาดใหญ่6เวที ได้รับเกียรติจากประชาชนที่ ให้ข้อคิดว่าควรจะแก้ไขเช่นไร ควรจะปฏิบัติเช่นไร นะครับมันก็ดีครับนะแต่เรามาเอาจริงๆแล้วผมว่าทั้งคลองอุตภเปา นี่คือเส้นเลือดหลักที่เอาน้ำหลั่งลงมาถึงหาดใหญ่ เส้นที่ฝางน้ำ ถูกครับท่านรบปรีราเมศ ท่านกลึงสองเส้นนี้ไว้แล้วก็แก้สองเส้นนี้ให้เท แล้วก็ออกถ่ายแล้วก็อย่าให้มันขังคือหาดใหญ่เนี่ยโอกาสขังก็ไม่เกิน3 วัน ท่านนายก เหนื่อยครับผมทราบ ผมทำข่าวอยู่ผมเหนื่อยท่านก็เหนื่อยถ้าไม่หลับไม่นอนนะครับ ผมเข้าใจท่านนะครับเพราะว่าการหนึ่ง การสื่อสารให้ประชาชนเมืองหาดใหญ่ทราบนะยากสิ่งหนึ่งคือว่าคนหาดใหญ่นะ รู้แล้วน้ำเคยท่วมแบบนี้มาแต่ภัยมาถึงแบบนี้เขาสามารถแก้ได้ แต่ครั้งนี้มันมาหนักเพราะมันมาหลายทิศทาง มาเยอะมากแล้วก็วันเดียวนะ ผมคิดว่าไม่เกิน6 ชั่วโมง อะไรก็แก้ไม่ได้แล้วครับเพราะ ทีวีทั้งหมดมี4 ช่อง5 ช่องออกแต่เรื่องละครน้ำเน่าทั้งเพ ออกรายการเพลงทั้งเพมีช่อง11ของท้องถิ่น ออกอากาศ มีวิทยุคลื่น88 มอ ออกให้ทั้งวัน ให้ประชาชนได้รับทราบแต่ประชาชนไม่ฟังครับ ไปเปิดการ์ตูนไปเปิดหนังเสีย นั่นถ้าช่วยกันทั้งหมดผมว่ามันช่วยได้เยอะแต่ถ้าความเสียหายจริงๆแล้วหาดใหญ่ครั้งนี้มากครับ มากมากเพราะว่าทุกคนเชื่อไงว่ามันจะไม่ท่วม มันจะออกทางร9ร1ร11ได้หมดแต่ออกไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันมาหลายสายนะครับผมก็ขอฝากหน่วยงานทุกๆท่านที่มีความรับผิดชอบนะครับกลับไปพิจารณาแล้วก็หาทางแก้ไข คนหาดใหญ่ก็จะสุขสบายครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ เนชั่นไม่มีละครค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดค่าโฆษณากับท่านอธิการนะคะ มาที่คำถามนะคะแต่จริงๆเป็นคำถามซึ่งเรียนคิดว่าเป็นคำถามที่คงจะเจอวนทุกๆครั้งที่น้ำท่วมหาดใหญ่แล้วก็คงจะเป็นคำถามพื้นฐานนะคะเป็นคำถามซึ่งน่าจะ ตอบได้แบบพูดถึงหาดใหญ่แล้วก็พูดถึงพื้นที่ใกล้เคียงได้ด้วยนะคะคำถามคือว่าเป็นไปได้ไหมที่จะ ทำให้น้ำไม่ไหลเข้าพื้นที่หาดใหญ่ ท่านไหนยกมือตอบก่อนเลยค่ะถ้าตอบถูกดิฉันให้เปิดป้ายค่ะ มีไหมคะคำถามนี้ ท่านกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเชิญท่านค่ะ
คือผมนั่งในฐานะ คณะทำงานอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นคณะทำงานเครือข่ายเมืองในเอเชีย เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ คือ เราในคณะทำงานนะฮะเราพูดถึงเรื่องการ ผลปรากฏว่า 10 ปีย้อนหลังเนี่ยการเกิดฝนในพื้นที่ในช่วง